เวลาใน ในสวรรค์ชั้นนี้เนี่ยอย่างห้าสิบปีของโลกมนุษย์เรา นะครับจะเท่ากับหนึ่งวัน ของสวรรค์ชั้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นในโลกจึงเป็นเวลาที่นานมากนะครับอยู่กันจนแก่เลยทีเดียว กว่าจะได้ที่นู่นเท่ากับสวรรค์ชั้นนี้หนึ่งวันเท่านั้นนะซึ่ง สวัสดีครับณัฐภูเบศร เมธีรัตน์วรากรจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ครับ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปตอบคำถามให้ น้องสมาร์ทนะครับหลานรัก ก็จะเป็นเรื่องคำถามที่น้องถามว่าน้องอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ สวรรค์นะครับซึ่งมีทั้งหมดหกชั้น ว่าสวรรค์นั้นเป็นยังไงน้องเป็นเด็กน้องไม่เคย มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มีจริงไหม มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับมนุษย์บนโลกอย่างไรเดี๋ยวหนึ่งจะ เล่าให้หนูฟังแต่สิ่งที่หนึ่งจะเล่าให้หนูฟังนั้น นะก็จะขอบอกว่า เป็นเรื่องที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะครับซึ่งจะอยู่นอกเหนือจากตำราหรือ หนังสือใดๆหรือคลิปใดๆก็อาจจะไม่ได้มีบอก ในบางส่วนนะครับเป็นความความรู้และประสบการณ์ส่วนตัวกับระหว่างอาจารย์นนท์และอาจารย์หนิงสองคนนะครับ น้องสมาร์ท เป็น หลานรักมีอายุเพียงแค่เก้าขวบนะครับแล้วก็อยู่ห่างจากลุงหนิงซึ่งเรา ลุงหนิงอยู่นนทบุรีหนูอยู่ภาคใต้นู่นแน่ลุงหนิงก็รอวันที่จะได้เจอลูกนะครับเวลาที่มีโอกาสเดี๋ยวอาจจะเป็นช่วงวันไหว้ครูหรือวันไหนก็ตามนะครับกันนี้เรามาคุยกันถึงว่า คำถามของน้องจะเป็นตัวแทน ให้กับ เยาวชนรุ่นใหม่นะครับที่จะได้ฟังเรื่องราว ที่อาจจะดูเหลือเชื่อสักหน่อยแต่สิ่งที่ผมเล่านี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ เน้นการให้ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของโลกทิพย์นะครับเรามาดูสวรรค์ชั้นแรกสวรรค์เนี่ยมีเราเรียกว่าเทวโลกนะครับมีทั้งหมดหกชั้นนะครับหกชั้น ซึ่งในชั้น แรกที่จะพูดถึงเนี่ยมีชื่อว่าชั้นจาตุมหาราชิกาภูมิ ชั้นนี้เนี่ยเป็นชั้นที่อยู่ใกล้กับโลกมนุษย์มากที่สุดนะฮะโดยที่ มีการกล่าวถึงในเรื่องของระยะทางก็ก็เรียกว่าห่างอยู่เหนือจากโลกมนุษย์ขึ้นไป เขาเรียกว่า สี่ หมื่นหกพัน โยชน์ นะครับ ถ้า เขาพูดเป็นโยชน์เนี่ยหนึ่งโยชน์ จะ มีความเปรียบเทียบกับโลกมนุษย์จะมีความไกลประมาณ สิบหก กิโลเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสูงกว่าโลกไป สี่หมื่นหกพัน โยชน์ นั่นหมายต้องหมายว่าต้องคูณ สิบหก ไปอีกก็คือ สิบหก เท่านะครับ ก็คูณเข้าไปก็จะเป็นกิโลเมตรครับ น้องสมาร์ทครับในดินแดนที่เป็นสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาภูมิเนี่ยจะมีผู้ยิ่งใหญ่ ที่ใหญ่ที่สุดใน ในภูมินี้นะครับ ในชั้นนี้ ก็จะมีท่านท้าว เราเรียกว่าท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นะครับ หรือบางที่ก็จะเรียกว่าท้าวมหาราชทั้งสี่นะ โดยที่ท่านจะประจำอยู่ตามทิศต่างๆ สี่ทิศ ทิศเหนือใต้ตะวันออกตะวันตก โดยที่ผู้ที่เป็นจะมีท่านท้าวกุเวนมหาราช หรือท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ และเราเรียกได้หลายชื่อ แล้วก็มีท้าวทศรถ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรุณปัก หนูอาจจะยังไม่ต้องจำอะไรหรอกลูก แต่ให้รู้ว่ามีผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกครองดินแดนนี้อยู่สี่พระองค์นะครับ โดยที่ ประสบการณ์ที่ลุงหนิงจะบอกหนูได้ก็คือว่า ถ้าเอาท่านท้าวเวสสุวรรณก่อนนะ หรือท่านท้าวกุเวนมหาราชเนี่ย อันนี้ ท่านได้เป็นอริยะบุคคลแล้ว เป็นเทพเทวดาที่เป็นอริยะแล้วนะครับ นั่นคำว่าอริยะหมายถึงว่าต้องผ่านตั้งแต่ระดับโสดาบันขึ้นไปนะครับ อันนี้ ในเหตุผลอาจจะไม่ต้องสนใจว่าลุงหนิงรู้มาจากไหน แต่ขอให้รู้ว่าลุงทราบตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันว่าโสดาบันเป็นอะไรยังไงนะ คือเป็นเรียกว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาขั้นต้นก็แล้วกัน หนูยังไม่ต้อง จำอะไรหรือว่า สงสัยอะไรตรงนี้นักนะครับ แต่เอาเป็นว่าเอาแค่คุ้น คุ้น คุ้นคำไปก็แล้วกันนะครับ นี้ ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ท่านมีความ ท่านเป็นหัวหน้า ในทิศทั้งสี่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีอะไรก็ท่านท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็นผู้ที่ออกนำนะครับ ชี้นำ และก็เป็นผู้ที่ ในโลกมนุษย์นะครับ มีผู้ที่ให้ความเคารพศรัทธาท่านท้าวเวสสุวรรณอย่างมากนะครับ ท่านมีความโดดเด่น ในเรื่องของ ทรัพย์นะครับ ก็คือท่านปกครองดูแลทรัพย์สินที่เป็นบนโลกมนุษย์และในโลกทิพย์ด้วยระดับหนึ่งนะครับ ในโลกทิพย์ด้วยทั่วทั้งโลกมนุษย์ และก็ในโลกทิพย์ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าท่านเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งมีความร่ำรวย การมีลาภนะครับ มีเงินทอง และท่านยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการที่ท่านเป็นผู้ปกครอง ควบคุมปกครองดูแล ยักษ์นะตระกูลยักษ์นะครับจริงๆท่านดูแลหลายตระกูล อันนี้ลุงหนิงจะพูดรวมๆก่อนนะครับว่า ใน สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ย มีท่านผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่อย่างที่บอกนะครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณท้าวทศรถท้าววิรุฬหกท้าววิรุณปักษ์นะครับ รวมๆเนี่ย ท่านทั้งสี่เนี่ยนะครับ ก็จะมีเหล่าบริวาร แล้วแต่นะครับว่าท่านดูอย่างเช่นท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านดูแลเรื่องยักษ์นะครับคนทันอย่างเงี้ยครับ ท่านอื่นก็จะดูแลเรื่องของพญานาคนะครับมีเรื่องของฤาษีลูกเทวดาอะไรต่างๆก็จะมีการแยกไปรวมถึงส่วนหนึ่งก็เป็น สัตว์ในป่าหิมพานต์นะครับแล้วก็จะมีคนที่ทำบุญไว้เป็นผู้ที่มีบุญคุณกับแผ่นดินนะครับอย่างเช่นเจ้าพ่อหลักเมืองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแบบนี้นะครับแล้วจะมีพวกชาวบางบทอยู่ใน ในกลุ่มนี้ด้วยนะฮะซึ่งภูมิเทวดาอากาศเทวดาแบบนี้เนี่ยเขาก็อยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ซึ่งอยู่ใกล้กับมนุษย์มากนะฮะแต่ว่าโดยรวมตรงนี้ไม่ไม่ได้จำแนกไปว่าท่านใดดูแลใครแต่ว่า ทั้งหมดก็คือจะอยู่ภายใต้ที่เล่ามาจะอยู่ภายใต้การ ปกครองของท่านท้าวมหาราชทั้งสี่โดยมีท่านท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งดูแลทิศเหนือจะเป็นผู้ที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ท่านก็จะมีถือกระบองเป็นอาวุธนะฮะ ต่อไปลุงหนิงก็จะพูดถึงส่วนที่เป็น ดินแดนนะครับในดินแดนของที่นี่ก็จะมีต้นไม้ทิพย์ มีต้นไม้ทิพย์เนี่ยก็จะมีผลไม้ที่มีรสชาติโอชามากนะครับอร่อยมาก แล้วก็มีสระโบกขรณีซึ่งน้ำในนั้นก็จะมีความใส แต่มันไม่ใสเหมือนกับเปรียบเทียบกับน้ำที่ใสที่สุดในโลกมนุษย์ก็ไม่ได้นะครับมันเป็นความใสที่ ที่บอกไม่ถูกแต่มันใสสะอาดมากและในบนนั้นจะไม่มีฝุ่นนะครับ ไม่มีพวก ขี้ดินอะไรพวกนี้จะไม่มีเลยนะก็จะมีต้นไม้ที่มี มีสระน้ำโบกขรณีแบบนี้นะครับซึ่งในในที่นั้นเนี่ยจะความเป็นทิพย์เนี่ยของเขาเนี่ยนะครับ ก็ เกิดมาจาก บุญของพวกเรานะครับโดยที่บุญของพวกเราเนี่ย จะได้สิ่งของที่เป็นทิพย์เหล่านั้นเนี่ยมันจะต้องสร้างตั้งแต่สมัยที่เราเนี่ยได้มีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์เช่นการให้ทานในรูปแบบต่างๆอย่างเช่นการถวายดอกไม้การถวายทองคำเปลวอย่างนี้นะครับการตักบาตรแบบนี้เป็นต้น ต่อไปพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวนะครับว่า เอ่อ เวลาที่ เอ่อ ลุงหนิงกับลุงนนท์นะฮะไปตั้งศาลพระภูมิ เวลาตั้งศาลพระภูมิลุงหนิงจะต้อง อัญเชิญนะครับ เราเรียกว่าอัญเชิญพระภูมิเจ้าที่ ซึ่งพระภูมินะครับที่หนูเห็นที่บ้านหนูจะเป็น เสา เดี่ยว เสาเดียว อย่างนี้เราเรียกว่าพระภูมิ ข้างบนก็เป็นบ้านน้อยๆนะฮะ ส่วนศาลเจ้าที่ก็จะมีทั้งหมดสี่ สี่เสา นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็มีบ้านน้อยๆอยู่ข้างบน แต่ก็จะเตี้ยกว่าศาลพระภูมิซึ่งอยู่สูงกว่า แต่ว่าวาง วางตั้งไว้คู่กันได้นะครับ ผมว่า เรามีพระภูมิกับเจ้าที่ตรงเนี้ย ทั้งสองอย่างเนี้ย มาจากสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเป็นต้น แล้วเวลาลุงไปตั้งศาลพระภูมิเนี่ย ลุงหนิงทำยังไง นะลุงหนิงก็จะทำพิธีประกอบพิธีไปส่วน ลุงนนท์ จะทำกรรมฐานแล้วก็ สนทนา นะครับร้องขอไปบอกว่า ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ เอ่อเรามาทำพิธีที่บ้านหลังนี้ เพื่อที่จะขออนุญาตท่านให้มอบหมาย พระภูมิเจ้าที่ เพื่อที่มา ดูแลรักษาปกป้องเกื้อกูลให้กับคนในบ้านหลังนี้ สิ่งต่างๆที่อยู่ในเขตพื้นที่บ้านนี้ให้เขาเกิดความปลอดภัยเกิดมีลาภนะครับเกิดความเจริญในอาชีพในการงานในสิ่งแวดล้อมต่างๆพระภูมิเจ้าที่มีส่วนอย่างมากครับมีส่วนอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการที่พระภูมิเจ้าที่ในบ้านหลังเล็ก หรือหลังกลางหลังใหญ่เป็นปราสาทเป็นอะไรก็ตามหรือเป็นคอนโดมิเนียมเป็นหมู่บ้าน ล้วนสำหรับลุงหนิงลุงหนิงว่า ควรอย่างยิ่งที่จะต้องมีศาลพระภูมิเจ้าที่ เราจะยังไม่พูดถึงศาลพระพรหมเพราะศาลพระพรหมนี้อีกส่วนหนึ่งลุงหนิงต้องขอพระพรหม นะท่านท่านลุงต้องขอ องค์ปฐมพรหมแต่หนูก็ไม่ยังไม่ต้องรู้ตอนนี้ไปรู้เรื่องอื่นกันดีกว่า เวลาใน ในสวรรค์ชั้นนี้เนี่ยอย่างห้าสิบปีของโลกมนุษย์เรา นะครับจะเท่ากับหนึ่งวัน ของสวรรค์ชั้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นในโลกจึงเป็นเวลาที่นานมากนะครับอยู่กันจนแก่เลยทีเดียว กว่าจะได้ที่นู่นเท่ากับสวรรค์ชั้นนี้หนึ่งวันเท่านั้นนะซึ่ง ในส่วนที่ลุงหนิงพูดถึงเรื่องของการ ตั้งศาลนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ลุงหนิงต้องขอท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ แล้วท่านก็จะมอบหมาย มอบหมาย มอบหมายยังไงนะครับ ท่านก็จะ ไป สั่งนะครับ บริวารของท่าน ซึ่งที่ลุงหนิงบอกว่ามีอะไร มีตั้งแต่ยักษ์มาเลยนะครับ มีตั้งแต่ยักษ์ มีพญานาคนะครับ มี ภูมิเทวดา มีรุกขเทวดานะครับ มีพวกเทพ มัน มันจะเป็นสัตว์ประมาณ กึ่งเทพกึ่งสัตว์ พวกนี้จะมีฤทธิ์มากนะครับ แล้วก็มีคนทัน มี ต้นใหญ่แล้วกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก เอ่อ เขาจะเป็นพระภูมิ เดี๋ยวจะเข้าลึกเกินไปพระภูมิ พระภูมิมีเก้าประเภทไงเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่ว่า แต่ลุงหนิงต้องขอเขา แล้วบอกว่าท่านท้าวได้โปรดมอบหมาย ลุงหนิงจะขอ โดยตรงไม่ได้นะครับ ลุงหนิงจะไปขอว่า พญานาคท่านนี้นะครับ มาเป็น พระภูมิให้ได้ไหม ลุงหนิงทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ ไม่ได้ ก็ต้องขอจากท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ แล้วเสร็จแล้วท่านก็จะบอกกับอาจารย์นนท์ว่า ท่านจะส่งใครมานะฮะ ก็มีอายุขัยอยู่ มีวาระอยู่ที่นี่ นานเท่าไหร่อะไรแบบนี้ เขาเป็นใครคนที่ส่งมานะครับ ซึ่ง ลุงหนิงกับลุงนุนจะทราบทุกครั้งนะครับว่า ท่านส่งใครมา เพราะว่าหัวหน้านั่นก็คือท่านท้าวทั้งสี่จะเป็นผู้บอกว่าส่งใครมา และก็จะบอกว่า จะต้องไหว้ บูชาด้วย ของกินอะไรบ้างแบบนี้ครับ เป็นดอกไม้ เป็น ของหอม เป็นต้นอะไรได้บ้างที่ ซึ่ง ซึ่งที่ลุงหนิงเจอมาก็ เอ่อ ไม่มีใครที่ขอเนื้อสัตว์เลย ลุงหนิงตั้งศาลมาเยอะมากนะครับ ศาลพระภูมินะครับ ไม่มีใครขอเนื้อสัตว์ ทุกที่จะขอเป็นพวก เอ่อ ของตะ ไข่ก็ได้ เป็นตระกูลถั่ว เป็นดอกไม้ เป็นขนมไทย เป็นผลไม้ ลูกผลไม้นี่จะชอบมาก <coughs> เป็นขนมไทย เป็นของหอม พวกนี้ แต่ถ้าเป็นเจ้าที่เนี่ย เจ้าที่ก็จะเป็นพวกที่ ที่มีระดับต่ำลงมา พวกนี้ก็จะมีขอข้าวขอปลาขอข้าวข้าวยำบ้างอะไรบ้าง ก็เป็นของของคาวก็มีนะครับ แต่ ไม่มีใครเลยที่ขอเหล้าจากลุงหนิง ไม่มีใครเลยที่ขอของที่เป็นยาเสพติด แต่ว่ายาสูบยาเส้นเนี่ยไม่ ไม่ถือว่าเป็นยาเสพติดนะ ยาสูบยาเส้นอะไรพวกนี้เป็นของโบราณนะครับ ก็ถือว่าเป็นยาของเขา เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนเหล้า ถ้าเหล้าอ่ะกินแล้วเสียสติ พระพุทธเจ้าห้าม อย่างนี้เนี่ย ไม่มีใครขอมาเลยนะครับ นั่นคือเจ้าที่ก็ไม่กิน พระภูมิก็ไม่ ไม่กิน ไม่เสพ ในส่วนของประสบการณ์ที่ ท่านท้าวมหาราชเอาคือจะเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณ นะครับที่ได้สื่อสารผ่านอาจารย์นนท์นะแล้วก็ได้ช่วยเหลือพี่หนิงและอาจารย์นนท์มา โอ้โห คือนับครั้งไม่ได้อะก็เรียกว่าช่วยบ่อย ทำไมต้องช่วยลุงหนิงและช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับ มันเป็นเรื่องสารพัดที่ท่านช่วย โดยเฉพาะเรื่องของที่ลุงหนิงแก้ไขไม่ได้นะครับคือในเรื่องของเวลาที่ลุงโดน คนเขากระทำไม่ดีเช่น โดน คุณไสยมนต์ดำหนูเคยได้ยินไหมไหมคำพวกนี้มันเป็นอวิชชามันเป็นเรื่องที่ลุงต้องอธิบายหนูทีหลังนะครับเรื่องของคุณไสยมันเป็นคาถาลูกคาถาอาคมในใน เรื่องที่มันเป็นคาถาอาคมที่ไม่ดีที่ใช้สำหรับทำร้ายคนอื่น เวลาลุงหนิงเจอแบบนี้เนี่ยท่านท้าว เวสสุวรรณหรือท่านท้าวมหาราชทั้งสี่จะช่วยปกป้องปัดเป่ารักษานะครับอันนี้ลุงเคยเจอมาแล้ว แล้ว ท่านช่วยในเรื่องของ เวลาลุงหนิงลำบากในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองลุงหนิงมีไม่มีทางออกจริงๆลุงหนิงจะขอท่านท้าวเวสสุวรรณ ช่วยผมหน่อย นะครับแต่การที่ลุงหนิงขอให้ท่านช่วยลุงหนิงไม่ได้อยู่ๆจะเป็นนักขอนะลูก น้องสมาร์ท ลุงหนิงทำความดีไว้ ไม่ คำว่าน้อยเนี่ยไม่มีเลย ลุงทำไว้เยอะมาก ตั้งแต่สอนธรรมะตั้งแต่ ตักบาตรไปเลยให้ทานนะครับลุงทำบุญในบุญกิยาวัตถุสิบเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่ลุงหนิงเดือดร้อนเนี่ย ท่านเหล่านี้จะช่วยเรา ครับ บางครั้ง เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อลุงก็อยากจะเล่าถ่ายทอดให้หนูฟัง <coughs> หนูเคยเห็นยักษ์ไหมยักษ์ ยักษ์มีจริงนะครับ บางครั้งเนี่ยลุงหนิงไปพักที่ไหนเนี่ย เป็นโรงแรมเป็นอะไรแบบนี้แล้วแบบว่าเป็นรีสอร์ทแล้วเป็นวัดอย่างเงี้ยแล้วลุงหนิงมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่คุ้นไม่ไม่รู้สึกไม่คุ้นแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยลุงหนิงจะขอท่านท้าวเวสสุวรรณว่าส่งยักษ์มาหน่อย ส่งบริวารมาคุ้มครองหน่อย ลุงไม่ได้เก่งอะไรนะครับลูกแต่ขอได้นะครับใครๆก็ขอได้ แต่ต้องพูดให้เป็น แล้วก็การขอ อะไรท่านเนี่ยจะต้องมีเหตุมีผลอันควรนะครับไปขอสุ่มสี่สุ่มห้าท่านไม่ช่วยหรอกครับเพราะว่าท่านต้องดูจิตของเรานะครับท่านจะอ่านจิตของเราได้ว่าเราขอเล่นขอจริงจำเป็นมากจำเป็นน้อย ท่านไม่ใช่ว่าท่านเมตตานะครับ แต่ว่าท่านเมตตาแต่ไม่ใช่ว่าจะช่วยอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า ดังนั้นเวลาที่ลุงหนิงมีปัญหาเรื่องของอะไรที่เข้ามารบกวน ก็จะขอให้มีมี ท่านส่งยักษ์มาให้หน่อย คราวนี้ยักษ์เนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยตอนกลางคืนนะครับลุง ท่านก็จะมายืนแต่เดินตรงหัวนอนบ้าง ตรงปลายเท้าบ้างเดินแล้วเสียงเนี่ยลูกเอ้ยตอนกลางคืนเสียงจะดังตึง ตึง ตึง แต่ว่าจะหนักแน่นนะครับ เสียงจะหนักแน่นมาก แล้วก็คือมีคือไม่ไม่ถึงขั้นน่ากลัวหรอกครับ แต่ว่าเรารู้เลยว่ามีบางอย่างที่ไม่ใช่คน และเท้าอันมหึมา เดินอยู่เป็นเฝ้าเวรยามอยู่รอบตัวเรา ซึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นมากับลุงหนิงหลายครั้งแล้ว และเกิดกับลูกศิษย์ของลุงหนิงด้วย เวลาลูกลูกศิษย์ลุงหนิง มีอะไรเนี่ยลุงหนิงจะบอกว่าขอให้ยักษ์ไปเฝ้าให้เขาหน่อย เพราะว่ากันพวกผีมา เพราะฉะนั้นตอนคืนลูกศิษย์ก็จะได้ยินเสียง เสียงยักษ์เดิน รอบๆนะ เพราะงั้นต้องขอให้เป็น ต่อไปลุงหนิงสอนวิชานี้ให้ลูกได้นะครับ เพื่อให้ลูก ได้รับการปกป้องรักษาจากจากยักษ์ จากท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ แล้วลุงหนิงยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ไว้ให้น้องสมาร์ทนะครับ ซึ่ง ด้วยความรักนะครับ ลูกเอ้ย ลุงจะค่อยๆดูในตามวาระที่เหมาะสม เพราะหนูยังเด็ก เก้าขวบ ลุงหนิงจะจะใช้บางอย่างกันภัยต่างๆ แล้วก็ จะพาให้หนูเนี่ย ได้รับการเป่ายันเกราะเพชร โดยอาจารย์นนท์จะทำให้นะครับ อันนี้ในเบื้องต้นลุงอยากให้หนูได้เข้าใจก่อนว่า สวรรค์ชั้นนี้มีอยู่จริง นะ แล้วก็ท่านก็อยู่ไม่ได้ห่างเรา และในวันกฐินที่จะถึงเร็วๆนี้เนี่ย ท่านจะมา และท่านก็จะมีบทบาทอย่างมากที่สุดในงานกฐิน ซึ่งในกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ของลุงหนิง ทราบกันดีว่าท่านจะมา ให้พรณ ช่วงเวลาใด ซึ่งลุงจะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ลูกนะครับ ขอให้ตั้งใจมาเรียนกับกลุ่มกับลุงหนิงกับกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ครับ สวัสดีครับ